สวัสดีครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณ Ripple Thailand นะครับผมที่ส่งรางวัลที่หนึ่งมาให้ทางผมได้เล่นแล้วนะครับ SAINTSROW นะครับ หลังจากที่ร่วมประกวดร่วมส่งประกวดการถ่ายรูปโฆษณา SAINTSROW ตาม บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที ต่างๆนะครับ เพื่อลุ้นรางวัลและชิงรางวัลนะครับ ก็ได้เป็นรางวัลที่หนึ่งมานะครับผมขอบคุณทาง Ripple Thailand อีกครั้งนะครับ เรามาแกะกล่องกันดูเลยว่า SAINTSROW The Reboot Notorious Edition เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างปะครับ เรามาแกะกล่องกันก่อนอื่นหมุนกล่องให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง โอเค สวยงามครับ กล่องแอบหนักนะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างในนะครับผมใส่ระเบิดมาหรือเปล่า ไม่แน่ใจอะ มาลองดูกันเลยนะครับ อืม กล่องสวยงามคุณภาพดูโอเคเลยครับ อ่า ค่อยๆเปิดออกมาครับผม เปิดออกมา จาก อันนี้เป็น พลาสติกแบบเงาๆนะครับ อ่า โอเค สวยนะ แล้วทำไมตรงนี้มันแหว่งๆตัวเองมันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นมันเป็นอะไรอ่ะ
มันเหมือนเปิดไงอ๋อ นี่นี่ที่จริงที่จริงเขาปิดมาอย่างนี้ <laughs> อ่าเมื่อกี้ดึง
อ๋อ อ๋อเหรอ ก็ว่าทำไมมันมันทางวะ
เมื่อกี้ดึงกล่องออกก็ก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
อ่าอ่าคราวนี้ถ้าเกิดเราดึงออกมา มันจะมีอะไรซ่อนอยู่ข้างใน ระวังหล่นนะชึบ
เออ
อ๋อ มีเป็น มีเป็น อ่า นี่คือเป็นแพ็กเกจสะสมเลยนะครับ อืม เนี่ย เอาวางไว้ตรงนี้มีอะไรบ้าง วางไว้ตรงนี้ก่อน อ่ะ มีอันนี้ มีอันนี้ อ่าฮะ แล้วก็มี อ่ะ พลิกหน้าพลิกหลังด้วยครับ เป็นหน้าของบอสตัวที่เขาครีเอทีฟมาให้นะครับ ด้านหลังเป็น เพื่อนเราเหรอ อืม โอเคครับ ด้านหลังก็เป็นประมาณนี้ เอาไว้สะสมนะครับ โอเค ไป วางไว้ก่อน เอ้ย มันมี มันมีอีกเหรอ
มันมันอ๋อมันมีหลายใบ
อ๋อเขาสีพลาสติก เขามีอ๋อเป็นเป็นหน้าของ
อ่าอ่าอ่า
น่าจะเป็นเดานะ น่าจะเป็นหน้าของลูกแก๊งทั้งหมดนะครับผม
อ่าอ่ามีหลายใบนี่
นี่คนแรกนะครับ คนที่สองนะครับ ที่สามผมก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไร เพราะยังไม่ได้เล่นนะครับ ที่จริงเราไม่น่าแกะเลยนะ ตัวเองน่าเก็บไว้ เออ ปั๊บ
มีสี่
มีทั้งหมดสี่คนในแก๊งนะครับผม คราวนี้ อืม
อ๋อนี่ก็ซีนมาอีกแล้ว
มีเป็น อ่า ก็แกะออกเลยครับ ก็ลอง ลอง มันต้องแกะอย่างเดียวใช่ไหม อันนี้เป็นโปสการ์ด น่าจะเป็นตามเนื้อเรื่องมั้ง แค่แผ่นเดียวปะ
หลายแผ่น
ไหนแผ่นเหรอ โอเค เรามาดูนะครับ
นะ
ค่อนข้างทำออกมาดีเลยนะครับผม สวยงามมากๆครับ ผมนี่โชคดีจริงๆ โอ้โหสวยจัง ข้างหลังมีคำพูดปะ
มี
น่าจะมีคำพูดทุกคำเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า เป็นจดหมายอาจจะเป็น น่าจะเป็นอันนี้เกี่ยว น่าจะเป็นเกี่ยวกับเนื้อหาในเกมแหละ ก็สำหรับนักสะสมนะครับ โอเค ก็มา ปกติไม่ซื้อแผ่นนะครับ แต่คราวนี้เนื่องจากว่าได้ได้รับรางวัลมาก็สักหน่อยครับ
อืม
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็น
ใหญ่อยู่ไหมกันนะอันเนี้ยอืม
โอ้โห ก็คือเป็นเหมือนเอาไปแปะผนังอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
อ่าอ่าโอเค
กระดาษอย่างดีอยู่
กระดาษอย่างดีด้วย เดี๋ยวเขาอุ้ย เขียนรีโมทหล่นเป็นไง ขอจับกระดาษดิ เออโอเคครับ กระดาษสวย คุณภาพดี หมดแล้วยัง
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีก
ยังมีต่อ
โอ้โห นี่ก็ได้เยอะมากนะ พับเล็กกว่านี้หน่อยดิตัวเอง ทำให้มันเล็กกว่านี้นะ อ่า โอเคครับ ขยับมาอีกนิดนึง ให้เห็น อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ
เหมือนเป็น สมุดภาพ
art book
อ่าอาร์ตบุ๊ก
art book อ่า art book เนาะ นี่มีครบเลยนะเนี่ย ยกเว้นโมเดลอะไรไม่ได้ให้มา หรือว่ามันมันน่าจะเป็นน่าจะเป็นเวอร์ชันที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วหรือเปล่า
กระดาษดีเลยเป็นกระดาษมันสี
คือต้องบอกก่อนว่ารางวัลที่หนึ่งเนี่ย เขาให้เป็นแผ่น พี ห้า นะครับ ซึ่งก็มีแค่รางวัลเดียวเท่านั้นนะครับ ที่เหลือเป็น Epic Code Epic Store Code นะครับ เป็นเกม พี ซี นะครับผม โอเค หมดยัง เหลืออะไรอีกวะ
โอ้
สวย ใช่ไหม
ภาพสีสวยมากเลยแล้วกระดาษก็หนา
ไหนเขาจับเลย
กระดาษหนาเลย
เฮ้ยกระดาษดี เออ กระดาษดีว่ะ
เอออุ๊ย
สวยไหม
สวย
อันนี้คือคนที่เขาสะสมคงจะฟินกันน่าดูนะครับผม
อืม
เนาะ อ่ะ
ใช่ อ่า
แล้วก็มาถึงกับตัวเกมนะครับ ปรากฏไม่มีแผ่นไอ้ซัด
<laughs> เป็นกล่องเหล็ก
กล่องเล็กนะครับผม
อืม
สวยมากเลยนะครับผม
กล่องเหล็ก
เปิดแผ่นออกมามีไหม พืด
ฮึบมีแผ่น
มีแผ่น
<laughs> มีแผ่น
โอเคครับ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อะ
เป็นโค้ดเหรอ ให้โค้ด อ่า น่าจะเป็นของเนี่ย ให้โค้ดไปใส่โค้ดในเกมมั้ง
อ่า
มีโค้ดป่ะ ลองเปิดดูที่มีโค้ดป่ะ
อ๋อมีโค้ด
มีโค้ดอยู่ด้านหลังเนาะ โอเคไม่ต้องให้คนดูดูหรอก
อ่า
เดี๋ยวแม่งไปกด
เมื่อกี้เหมือน
โอเค ข้างหน้าไม่มีโค้ดนะ
อ่า
โอเค แต่ว่าเขาให้อะไรมาบ้าง อยากรู้ เขาให้เป็น อ่า ไม่ต้อง ไม่ต้องเปิดข้างหลังนะ เดี๋ยวแม่งไปกด <laughs> เขาให้เป็นอะไรมาบ้าง ขอดูหน่อย ขอดูไอ้ใบ อันนี้ อันนี้ไม่น่ามีอะไรละอ่า
อ่า
อ่า มีอันนี้แถมเป็นรถให้อู้รถโคตรสวย อย่าดู ชอปเปอร์ อืม แล้วนี่อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะเอาสุดท้ายอ่ะ
อืมไม่รู้เหมือนกัน
มีโค้ดป่าวะ ขอดูหน่อย
มีหมดอ่ะ
เฮ้ย คืออะไรวะ กระจกข้างเหรอ หรือกระจกไม่รู้ แต่เอาเป็นว่า อ่า มีก็เบ็ดเบ็ดเบ็ดเสร็จก็ประมาณนี้ เออเออเอออ่า ขอดูรถเมื่อกี้หน่อย เอารถวางหน่อย รถคันสีม่วงอ่ะ ว้าวอิจฉาละเซ่โอเคไป ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นการ unbox นะครับ Notorious Edition นะครับ เบ็ดเสร็จแล้วก็คือทั้งหมดมีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองสอยกันมานะครับ ก็คุ้มค่าแน่นอน เพราะว่าคุณ เพราะว่าเขาแพ็คมาอย่างดีนะครับ แล้วก็วัตถุดิบกระดาษผมลองจับหมดแล้วดีมากๆเลยนะครับ ดูมันมีคุณค่าในการสะสม แล้วก็สุดท้ายนี้ขอขอบคุณอีกทีนึงนะครับ กับทาง Ripple Thailand นะครับผมสามารถติดตามเขาเขาได้ทาง Facebook นะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ BADZNEW ไปก่อน สวัสดีครับทุกคน